ดิฉันคุณครูดาราแก้ววรรณาขออนุญาตทำหน้าที่เป็นนายพิธีปูเรียงสินสอดเพื่อให้สินสอดทองมั่นนี้ไปเพิ่มพูนทวีนะคะเป็นสินสอดที่ สร้างครอบครัวใหญ่ครอบครัวนี้ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์รวมถึงการงานที่ดีสุขภาพที่ดีค่ะ ชั้นแรกของการปูเรียงสินสอดนะคะก่อนที่สินสอดมหาเศรษฐีนี้จะถูกลงที่พานขออนุญาตปูเรียงชั้นแรกด้วยใบไม้มงคลซึ่งนั่นคือใบเงินใบทองใบหน้านะคะซึ่งจะมารองรับให้สินสอดทองมั่นนี้เป็นสินสอดเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นสินสอดมงคลเพื่อให้ครอบครัวนี้ได้นำเงินนี้ไปใช้นะคะให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ค่ะปูเรียงด้วยใบไม้มงคลเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปนะคะเจ้าบ่าวนำเงินนี้มอบให้กับนายพิธีเพื่อจะปูเรียงเป็นวงกลมนั่นคือความรักของทั้งคู่นะคะที่จะมาบรรจบพบรักไม่มีวันจากกันไปไหนนะคะวงกลมนี้จะเป็นความรักของทั้งคนวนเวียนในความรักอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่านะคะจนตายไปจากกัน เอาละค่ะตอนนี้นะคะเงินเต็มพานเป็นวงกลมซึ่งนั่นหมายถึงความรักของทั้งคู่มาบรรจบพบรักกันแล้วไม่มีช่องโหว่ไม่มีช่องว่างในความรักของทั้งคู่นะคะในชั้นที่สองนะคะจะปูเป็นพัดนะคะเพื่อพัดนี้จะได้พัดเงินพัดทองพัดความสุขพัดความร่มเย็นให้กับครอบครัวใหม่ที่กำลังจะกำเนิดเกิดขึ้นนะคะ ค่ะอยากให้บ่าวสาวได้รับความสุขความร่มเย็นเอามือช้อนขึ้นมาทั้งสองมือเลยนะคะเจ้าสาวด้วยข้างหลังด้วยนะคะอยากรวยกันไหมคะทุกท่านค่ะ มาที่นี่ก็จะได้รวยไปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะเอามือขึ้นมาเลยแล้วบอกรวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังเลยนะคะหนึ่งสองสามรวยรวยรวยเฮงกวยเอานะคะคุณพ่อคุณแม่รวยรวยรวยค่ะทุกท่าน เตรียมตัวรับนะคะ1 2 3รวยรวยรวยกันทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ และชั้นสุดท้ายนะคะคือความหนักแน่นความมั่นคงของความรักของเจ้าบ่าวที่มีต่อตัวเจ้าสาวคุณโจ้นะคะเอามือกุมน้องกวางไว้ ให้หนักแน่นมั่นคงในความรักที่มีต่อกันซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อความรักของทั้งคู่เหมือนเงินชั้นที่3ที่จะมาทับให้มันเป็นปึกแผ่นสร้างรากฐานครอบครัวให้มั่นคงนะคะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองค่ะ เอาละค่ะทุกท่านค่ะมีเงินมากองเต็มพานเลยก็ต้องมีทองมาเกยนะคะรบกวนเจ้าบ่าวหยิบทองนี้ให้กับนายพิธีซึ่งจะมาวางทับเงินนะคะเพื่อให้ทองนั้นไปเพิ่มพูนตอนนี้มีเงินนับว่าน้องมีทองเขาเรียกว่าพี่กันนะคะทองเส้นใหญ่มากๆเลย ค่ะตอนนี้สินสอดทองมั่นได้ปูเรียงที่พานเต็มพานแล้วเรียบร้อย รวมถึงจำนวนเงินและทองคำและแหวนเพชรทั้งสองวงนะคะเพื่อสินสอดทองมั่นนี้นะคะจะเป็นสินสอดมงคลนะคะลำดับต่อไป รบกวนบ่าวสาวนิยกพานเงินขึ้นมาเพื่อให้เฒ่าแก่ที่อยู่ด้านหลังของงานนะคะเพื่อให้สินสอดทองมั่นนี้นะคะเป็นสินสอดมงคลนะคะมีแต่จะเฮงๆปังๆร่ำรวยเงินทองต่อไปนะคะเดี๋ยวรบกวนคุณพ่อคุณแม่
ขออนุญาตผ่านจอนะครับ